ระบบย่อยอาหารและลำไส้ของเด็กวัย หนึ่งถึงสิบ ขวบนะครับ ยังไม่สมบูรณ์และบอบบางกว่าผู้ใหญ่ ดังนั้นการคิดค้นผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับเด็กของพวกเรา จึงต้องอาศัยความระมัดระวังและมีความพิถีพิถันเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารที่ครบถ้วน ปลอดภัยและเหมาะสมกับร่างกายของเด็ก ผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญ ร่วมโครงการกระบวนการวิจัยผลิตภัณฑ์น้ำนมเหลือง Mirakids ซึ่งช่วยให้เด็กไทยหลายล้านคนทานอาหารได้อย่างอร็ดอร่อย ปรับปรุงระบบย่อยอาหาร เพิ่มน้ำหนักได้อย่างมีสุขภาพดี และพัฒนาเต็มศักยภาพทั้งด้านร่างกายและสมอง ขั้นตอนแรกสำคัญที่สุดในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศ คือการคัดสรรวัตถุดิบชั้นนำและสูตรอาหารที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ วัตถุดิบทั้งหมดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด ตรวจสอบคุณภาพอย่างละเอียดก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผลิต เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณภาพของวัตถุดิบมีคุณภาพ ทีมผู้เชี่ยวชาญของ Mirakids จะใช้เทคโนโลยีสารสกัดที่ล้ำสมัยเพื่อดึงเอาสารอาหารที่มีคุณค่าทั้งหมดออกมา พร้อมทั้งกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายของเด็ก ขณะเดียวกัน เราก็ยังทุ่มเทในการวิจัยและพัฒนาสูตรอาหารอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้สัดส่วนที่ลงตัวระหว่างสารอาหารและสารออกฤทธิ์ต่างๆ แบ่งบรรจุภัณฑ์เป็นซองขนาดเล็ก สิบหก กรัม สะดวกต่อดื่ม ช่วยให้เด็กดูดซึมสารอาหารจากนมได้อย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะสมกับร่างกายของเด็กไทย โดยเฉพาะด้วยความทุ่มเทและใส่ใจจากทีมผู้เชี่ยวชาญ Mirakids ผมมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ Mirakids จะเป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพสำหรับเด็ก ช่วยให้เด็กหลุดพ้นจากปัญหาภาวะตัวเล็ก โรคทางเดินอาหาร และเติบโตอย่างแข็งแรง ส่วนผสมแรกที่ประกอบขึ้นเป็น Mirakids คือน้ำนมเหลืองคอลอสตรัมนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา จากการศึกษาวิจัยก่อนหน้านี้หลายชิ้นพบว่าน้ำนมเหลืองโคลอสตรัมเป็นนมประเภทหนึ่งที่มีปริมาณสารอาหารและแอนติบอดีสูงกว่านมประเภทอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็ก น้ำนมเหลืองถือเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยอย่างยิ่ง โดยช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน สุขภาพแข็งแรง จำกัดการเจ็บป่วย ให้สารอาหารที่เพียงพอเพื่อช่วยให้เด็กดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น นอกจากนี้น้ำนมเหลืองที่เป็นส่วนผสมหลักแล้ว เพื่อสนับสนุนระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้อย่างราบรื่นและแข็งแรงขึ้น Mirakids ยังเพิ่มไฟเบอร์รุ่นใหม่ในระดับสูง Neo จี โอ เอส ซึ่งช่วยสร้างสภาพแวดล้อมสำหรับแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในการเจริญเติบโตในลำไส้ทางเดินอาหารเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบ เท่า พร้อมชำระล้างลำไส้เล็กทำให้เด็กมีระบบลำไส้ที่ราบรื่นและมั่นคง ช่วยให้เด็ก จำกัดปัญหาการท้องผูก น้ำนมน้ำเหลือง Mirakids ยังเพิ่มไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ เอฟ โอ เอส เพื่อช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ ป้องกันการอาเจียน ช่วยให้เด็กรับประทานอาหารได้อร่อย และดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น เมื่อระบบย่อยอาหารของเด็กแข็งแรง ร่างกายของเด็กจะดูดซึมสารอาหารได้ง่าย เพื่อเพิ่มน้ำหนักตามเกณฑ์ นอกจากนี้น้ำนมเหลือง Mirakids ยังร่วมส่วนผสมทางโภชนาการจากธรรมชาติ สาม ชนิด ที่มักพบในน้ำนมแม่เท่านั้นได้แก่ แลคโตเฟอริน แลคเทียม และ เอช เอ็ม โอ ซึ่งทั้งคู่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานและการย่อยอาหาร ช่วยให้เด็กมีสุขภาพที่ดี นอนหลับได้ดีขึ้น สุดท้ายนี้ น้ำนมเหลือง Mirakids จะเสริมวิตามินแร่ธาตุและกรดอะมิโนที่จำเป็นถึง ยี่สิบสี่ ชนิด เพื่อช่วยให้เด็กพัฒนาทั้งร่างกายและสมองอย่างครอบคลุม เพิ่มน้ำหนักตามมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ โดยไม่ก่อให้เกิดการบวมน้ำหรือไขมันสะสม ความก้าวหน้าที่เราภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำนมเหลือง Mirakids คือเราได้นำเทคโนโลยี อี เอส โอ แอล วี ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะมาใช้กับผลิตภัณฑ์ได้สำเร็จ เนื่องจากระบบย่อยอาหารของเด็กยังไม่สมบูรณ์จึงดูดซึมได้ยาก ส่งผลให้เด็กมีอาการเบื่ออาหาร กินได้แต่น้ำหนักไม่ขึ้น เทคโนโลยี อี เอส โอ แอล วี ทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น จึงช่วยให้เด็กดูดซึมสารอาหารได้เร็วกว่าวิธีทั่วไปถึง ยี่สิบ เท่า เราเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยี อี เอส โอ แอล วี เป็นวิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพในการช่วยให้เด็กย่อยอาหารได้ดี ดูดซึมสารอาหารจากนมได้อย่างเต็มที่ด้วยวิธีที่ดีที่สุด และเพิ่มน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกที่กำลังประสบปัญหา เช่น น้ำหนักขึ้นช้า การดูดซึมการย่อยอาหารไม่ดี Mirakids จะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่จะช่วยให้ลูกไม่ต้องกังวลเรื่องการผอมเล็ก เติบโตอย่างแข็งแรง และพัฒนาอย่างครอบคลุม เพื่อให้เด็กสามารถเพิ่มน้ำหนัก สองถึงสาม กิโลกรัม ในเพียงระยะเวลา สามถึงสี่ เดือน นอกจากการคัดสรรส่วนผสมและสูตรอย่างพิถีพิถันแล้ว ทีมผู้เชี่ยวชาญของ Mirakids ยิ่งระมัดระวังในการเลือกโรงงาน เทคนิคและระบบอุปกรณ์การผลิตสำหรับ Mirakids อีกด้วย เรามุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องที่จะนำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ผลิตระบบอุปกรณ์ที่ทันสมัยให้ได้มาตรฐานสากล เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพด้านโภชนาการชั้นนำของประเทศไทย เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดแก่ผู้ใช้ โรงงานผลิตภัณฑ์น้ำนมเหลือง Mirakids มีความภูมิใจที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เป็นโรงงานที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน ได้รับการรับรองด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยของอาหารจากกระทรวงสาธารณสุข พื้นที่ปฏิบัติงานผ่านการฆ่าเชื้ออยู่เสมอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบปรับอากาศ กรองอากาศ น้ำสะอาด ระบายน้ำ ทำงานได้ดีและมีการตรวจสอบเป็นระยะ อุปกรณ์และเทคโนโลยีทั้งหมดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีเอกสารรับรองมาตรฐานสากลครบถ้วน และมีการบำรุงรักษาและทดสอบเป็นระยะ เพื่อให้มั่นใจในความถูกต้องและเชื่อถือได้ โรงงานมีระบบการจัดการคุณภาพที่เข้มงวด รวมถึงการควบคุมดูแลขั้นตอนการผลิตทั้งหมดตั้งแต่การจัดการวัตถุดิบ การผสมผสาน การตกแต่งผลิตภัณฑ์ให้เสร็จสมบูรณ์ กระบวนการผลิตของโรงงานถูกเขียนโปรแกรมไว้อย่างละเอียดและชัดเจน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนได้รับการควบคุมอย่างสม่ำเสมอ และตรงตามมาตรฐานเชิงปริมาณที่ผู้เชี่ยวชาญได้กำหนดไว้ แต่ละขั้นตอนการผลิตได้รับการดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์นั้นสุดท้ายทุกชิ้นสามารถนำสู่ตลาดได้ตรงตามมาตรฐานคุณภาพระดับสากล นม Mirakids แต่ละกล่องแสดงถึงความพยายามความกระตือรือร้นและความพิถีพิถันในแต่ละขั้นตอนในการผลิต เราจึงมีความภาคภูมิใจมากที่ได้นำวิธีแก้ปัญหาเพื่อช่วยให้เด็กๆกินดีนอนหลับดีและย่อยอาหารได้ดีเพื่อให้พวกเขาสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นเพิ่มน้ำหนักตามหลักวิทยาศาสตร์พัฒนาร่างกายและสมองอย่างครอบคลุม